เออเลิกงานแล้วบอกเข้าบ้านได้เดี๋ยวก็
โอ้มันเข้ามาได้
กะมันจะได้นั่นลืมกุญแจกะ
อืมเมียด่า
<laughs>
เมียด่า
เลยเลยมานั่งนี่กะ
เลยมานั่งนี่ครับ
อ๋อ
จะไปจะไปร้านตีเคยน็อกถึงวันก็มาได้มันหูแรง
<laughs> เลยเอานี่เหรอปัดท่าครบพ่อโบลมวน
เท่านี่
หรือนะ
มันขาดไปยังเนอะ
ขั้นอย่างนะ
ขาดจะว่าสาวก็ได้เนาะเขามันแบบใครต่อได้ขาดหนังควาจีเตอะเนาะอืมแหละ
<laughs> บรรยากาศอย่างดีนะครับเนาะ
ครับบรรยากาศยังดีที่นอนก็มีครับสลีที่นอน
เข้า เออนี่พร้อม standby
ครับพร้อม standby เดี๋ยวผมจะวาดก่อน
เอากวดกวด กวดไว้อย่างนั้นเพื่อเพื่อมันบ่ได้เข้าบ้านเนาะ
เมื่อไปได้เข้าบ้านจะเป็นหลื่นก็มันเลยไอ้ของในขวดที่มันหนิ่มๆนี่นะ
<laughs> เอากวาดก่อนกวาดก่อน กวาดไว้เพื่อได้ standby เนาะ อืม
standby เนี่ย
อืม เออเลยเลยเลยรับเต็มตื่นท้อเต็มผืน เพื่อได้ standby เนาะ
standby ไว้ครับกวาดไว้ก่อน
เออเออ เออไว้หันไว้หัน เอออีกาเป็น open นี่นี่เอา
นี่
เป็นแนว open
สถานมันแบบมีไฟเนาะ เดี๋ยวตามเตียนเอาก็ได้
<laughs> เป็นอย่างวันนี้เดือนแจ้ง
เดี๋ยวแจ้งสองโลก็มีดู
เออดาว เออขอยืมสถานที่ถ่ายทำอยู่เด้อวันนี้นะ บไดีลื่นมันนะหันจีอี้นะ
หันจะอี้นะหันในหันในขวดนิ่มๆแล้วเข้าปากนี่ปะโถ
อืม เอาใส่ปลาขวดหนิมพี่บูเอาใส่ปลาคนเนาะ
โอ้ปากแหลวแรดครับ
<laughs> เออข้อนี้ใครอย่างนี้ต่อแกเหรอ ต่อไปซื้อใครจะได้ได้ใครข้างทางมา
โอ้ มันเป็นไข่อย่าไปซีมหูอย่ามาเกิดกินสักเตือครับพี่
ตั้งไหนดำริ้วดู
ก็ใส่แบบนี้ก็ฟังบอก
เออฟังอย่างนั้น
กินกับหอมเหมือนกันเนอะ
<laughs> เออไปซื้อใครข้างหางมาดู
มันเป็นไข่เป็นอย่างในสีมหูนี่
โอ้โหเด้อใครข้างหางไงนะเฮ้ย
เดี๋ยวตายแล้วมันอย่ามาข้างข้างแหลมปีกับมาดำขึ้นเลยเนาะ
<laughs>
มาล่างมาน้ำมันเครื่องใส่เข้าไปกัน
มากินละขวางกันละ
ดูบอล สาบยังงั้นน่ะเนาะ
<laughs> อันนั้น
ยังไงก็
<laughs>
น้ำมันเครื่องเก่าอ่ะ
อ๋อ
มันกิโล
เออใครข้างหัง
ก็ว่าอย่างนั้นก็อันนั้นนะกะน้ำมันกิโลนะกันเนาะ
<laughs> สียกกันอัน
มันมีน้อยไปเลยอ๋อโอเคอ๋อดมเอาอืม
กัด กัด เหนือบ้านแจ้งแล้ว แจ้งแล้วไหม
แจ้งแล้วกัน ว่าไปเลยมันมันเดือนแจ้งไงพี่นั้น
โอ้วันนี้วันสินไงนะ
ถึงถึงไงถึงร้อย
เหนือบ้านแล้วบอล
เออแล้วกัน มันถึงเวลาแล้วครับ
นะเออไปเมื่อเมื่อบ้านเนาะ